ร่วมติดตามความท้าทายในการเข้าใกล้รถบรรทุกหุมวีที่ใหญ่ที่สุดตามข่าวลือซึ่งเตรียมออกสู่ท้องถนนในปี สองพันยี่สิบหก หุมวียานยนต์ในตำนานที่ขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแกร่งและความอเนกประสงค์ เป็นสินค้าหลักในภาคส่วนทั้งทางการทหารและพลเรือนมานานหลายทศวรรษ การอัปเดตที่กำลังจะมีขึ้นนี้สร้างกระแสอย่างมาก โดยหลายคนสงสัยว่าจะมีคุณลักษณะและความสามารถใหม่ๆอะไรบ้างคาดว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้จะส่งผลกระทบอย่างมาก เนื่องจากมีการใช้งานอย่างแพร่หลายในแอปพลิเคชันต่างๆ ยานยนต์ทางทหารรวมถึงหุมวีกำลังเผชิญกับความท้าทายที่เพิ่มมากขึ้นในการทำสงครามยุคใหม่ พวกมันจำเป็นต้องคล่องตัวซ่อนตัวและมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้นเพื่อให้ก้าวล้ำหน้าคู่ต่อสู้หุมวีรุ่นปัจจุบันแม้ว่าจะมีความน่าเชื่อถือแต่ก็แสดงให้เห็นถึงอายุของมัน และมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนในการปรับปรุงให้ทันสมัย ผู้ผลิตรายอื่นๆยังแข่งขันกันเพื่อทำสัญญาทางการทหาร โดยผลักดันการพัฒนายานยนต์ที่ก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การแข่งขันจากผู้ผลิตอื่นๆ เช่น Oshkosh Defense และ Textron Marine and Land System กำลังผลักดันให้เกิดนวัตกรรมรถยนต์ของพวกเขาเช่น เจ แอล ที วี ได้แสดงคุณสมบัติขั้นสูงที่หุ่มวีใหม่จะต้องเทียบเคียงหรือแซงหน้า การแข่งขันนี้เป็นประโยชน์ต่อกองทหารในที่สุด เนื่องจากจะนำไปสู่ยานยนต์ที่มีความสามารถและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คาดว่าหุ่มวีใหม่จะมีการปรับปรุงการออกแบบอย่างมีนัยสำคัญ แพลตฟอร์มใหม่ควรให้การเคลื่อนตัวที่ดีขึ้น ความจุในการบรรทุกและการป้องกันที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับระบบส่งกำลังที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้า ซึ่งจะสอดคล้องกับแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นของยานยนต์ที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การปรับปรุงเทคโนโลยีที่คาดหวังไว้ก็เป็นจุดสนใจที่สำคัญเช่นกัน การผสานรวมระบบสื่อสารขั้นสูงเกราะที่ได้รับการปรับปรุงและเซ็นเซอร์ที่ล้ำสมัยจะทำให้หุมวีใหม่เป็นทรัพย์สินที่น่าเกรงขามในสนามรบ นอกจากนี้การใช้งานที่เป็นไปได้ในภาคพลเรือน เช่นการค้นหาและกู้ภัยหรือการตอบสนองต่อภัยพิบัติก็มีมากมายและหลากหลาย คุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นที่สุดของหุมวีใหม่อาจเป็นความสามารถในการทำงานอัตโนมัติที่ได้รับการปรับปรุง ลองนึกภาพยานพาหนะที่สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูงโดยที่ลูกเรือต้องสัมผัสน้อยลง หรือยานพาหนะที่สามารถทำงานที่ซับซ้อนโดยที่มนุษย์ต้องเข้ามาแทรกแซงน้อยที่สุด ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครั้งนี้สามารถกำหนดบทบาทของยานพาหนะอย่างหุมวีได้ทั้งในบริบทของทหารและพลเรือน อีกแง่มุมที่น่าตื่นเต้นคือการออกแบบแบบแยกส่วน ซึ่งช่วยให้ปรับแต่งและดัดแปลงให้เข้ากับภารกิจต่างๆ ได้ง่ายความยืดหยุ่นนี้จะทำให้หุ่มวีมีค่ามากกว่าที่เคยสามารถปรับโครงสร้างใหม่ได้อย่างรวดเร็วสำหรับงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทหารการบรรทุกของหนักหรือทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ความเป็นไปได้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด โอกาสของหุ่มวีที่ยั่งยืนมากขึ้นซึ่งอาจมีระบบส่งกำลังแบบไฮบริดหรือไฟฟ้า ก็มีความหมายอย่างมากเช่นกันไม่เพียงแต่จะช่วยลดปริมาณคาร์บอนของยานพาหนะเท่านั้น แต่ยังช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานและเพิ่มระยะการทำงานได้อีกด้วย สิ่งเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ใช้ทั้งในกองทัพและพลเรือน สรุปได้ว่าหุ่มวีที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้คาดว่าจะมีการปรับปรุงการออกแบบ เทคโนโลยีและความสามารถอย่างมากผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อทั้งปฏิบัติการทางทหารและภาคพลเรือนนั้นมีมากพอสมควร ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพและความยั่งยืน คุณคิดอย่างไรคุณอยากเห็นคุณสมบัติใดบ้างในหุ่มวีรุ่นใหม่แจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นด้านล่าง หากคุณสนใจข่าวสารและข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับยานยนต์เพิ่มเติม อย่าลืมดูวิดีโออื่นๆของฉัน